ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ กลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรค่ะ ผลการตรวจสอบและติดตามการดำเนินโครงการรับจำนำข้าวในระดับจังหวัดอุดรธานียังบ่มีรายงานว่าข้าวหายไป มีแต่ข้าวค้างสต็อก คณะกรรมการติดตามการตรวจสอบและติดตามการดำเนินงานตามโครงการรับจำนำข้าวระดับจังหวัด และกำลังเจ้าหน้าที่ผสมในการตรวจติดตาม ได้ออกตรวจสอบโรงสีข้าวและโกดังกลางที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวเพิ่มเติม รวม สี่ จุด ซึ่งเป็นโรงสีที่เข้าร่วมโครงการรับจำนำข้าวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้มีการประชุมสรุปการทำงานตรวจสอบปริมาณข้าวสารที่เก็บอยู่ในโกดังกลางทั้งหมด แปด แห่ง และโกดังกลางเก็บรักษาข้าว สี่ แห่ง บ่พบสิ่งผิดปกติ และข้าวที่รับจำนำไว้ขาดหายไป มีเพียงโรงสีข้าวที่ยังส่งมอบข้าวบ่ครบ มีข้าวเกินกว่าที่ต้องส่งมอบเล็กน้อย และขณะนี้ยังมีข้าวสารที่เก็บอยู่ในโกดังของโรงสีบางแห่ง ตั้งแต่สมัยที่มีโครงการรับจำนำตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ที่ยังบ่มีการระบายขายออก ซึ่งก็บ่มีความชัดเจนว่าข้าวเก่าที่ค้างอยู่ในโกดังกลางมีหลายหน่อยเพียงใด แล้วกลับมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจออนซอนอุดรกันได้ไหม ฮอดอุดรเบิ่งออนซอนอุดรเด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน